สวัสดีครับมิตรรักแฟนชมที่เห็นอยู่ขณะนี้คือทางหลวงหมายเลขสองศูนย์หนึ่งเก้านะครับมุ่งหน้าไปที่อำเภอภูกระดึงจังหวัดเลยครับ
เส้นทางที่เข้าไปสู่ภูกระดึงนะครับ
เก็บกระเป๋า
สวยมาก
วันนี้เราจะออกเดินทาง
หลวงชนบทหมายเลขสองศูนย์หนึ่งเก้า นะครับ
จิบเบียร์
บ้านภูกระดึงสามกิโลอุทยานแห่งชาติภูกระดึงแปดกิโลนะครับ น่าเสียดายที่เวลาเราไม่พอนะครับวันนี้ เราก็ได้แค่เข้ามาชม ทางเข้า
เข้าไปก็ดีใจแล้วล่ะ
นี่ครับภูกระดึง
ทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสองศูนย์หนึ่งเก้าแยกออกจากทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสองศูนย์หนึ่งครับ ตรงนี้จะมุ่งหน้าไปที่อำเภอภูกระดึงแล้วก็อุทยานแห่งชาติภูกระดึงนะครับ ถนนในช่วงแรกเป็นสี่ช่องจราจรครับ พื้นถนนนั้นเรียบสวยมากนะครับ เบื้องหน้าเรานั้นเป็นภูกระดึงแล้วก็มีก้อนเมฆนะครับที่อยู่เหนือภูกระดึงก็สวยงามมากเช่นกันครับ คลิปนี้นั้นเราถ่ายระหว่างเดินทางเข้ากรุงเทพมหานครนะครับ จริงๆทางหลักที่เราจะไปวันนี้คือมุ่งหน้าไปที่หมายเลขสองศูนย์หนึ่งนะครับแต่ว่า เห็นถนนหมายเลขสองศูนย์หนึ่งเก้านั้นสวยงามแล้วก็มีเวลาเหลือครับจึง เก็บบรรยากาศมาให้เพื่อนๆได้รับชมครับตั้งใจจะไปหาร้านกาแฟเพื่อดื่มกาแฟก่อนที่จะเดินทางต่อนะครับ แต่ในคลิปนี้นั้นไม่เจอร้านกาแฟนะครับไปเจอเอาที่ผานกเขานะครับ บรรยากาศในคลิปนี้นะครับถูกถ่ายเมื่อวันที่ยี่สิบหกกรกฎาคมสองห้าหกสามนะครับ เบื้องหน้าคือภูกระดึงและก็ก้อนเมฆสีขาวที่สวยงามมากนะครับ ภูกระดึงก็เป็นอำเภอเล็กๆที่มีภูเขาโอบล้อมนะครับ เป็นอำเภอที่เงียบสงบนะครับ ตึกรางบ้านช่องไม่มีครับเต็มที่ก็สองชั้นนะครับตามที่กฎหมายกำหนดเนื่องจากว่าถ้าสร้างสูงก็จะไปบดบังทัศนียภาพที่สวยงาม อีกไม่นานครับจะถึงตัวอำเภอภูกระดึงครับเนี่ยครับเข้ามาแล้วเริ่มมีความเจริญเข้ามาแล้วนะครับ อยู่ท่ามกลางธรรมชาติครับอำเภอนี้ ภูกระดึงจังหวัดเลยนะครับเบื้องหน้าก็เป็นภูกระดึงครับ ซ้ายมือสามารถเลี้ยวไปที่อำเภอชุมแพได้นะครับจังหวัดขอนแก่นอำเภอภูผาม่านพวกนั้นแหละครับ เนี่ยครับขวามือคือตัวตลาดนะครับ ในคลิปนี้ก็จะเดินทางมาถึงตลาดแล้วก็จะกลับนะครับ เข้ามาดูถนนที่สวยงามแล้วก็ภูเขาที่สวยงามเท่านั้นเองครับในช่วงระยะเวลาสั้นๆเพราะว่าพวกผมนั้นต้องเดินทางเข้าไปที่กรุงเทพมหานครนะครับ ซ้ายมือก็เป็นตัวอำเภอนะครับ แล้วก็เป็นตัวโรงพยาบาลนะครับ ขวามือแดงๆคือไปรษณีย์นะครับเพื่อนๆ คลิปนี้ก็เดินทางมาถึงช่วงท้ายแล้วครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมคลิปจากช่อง YouTube หัวใจมีตีน Ontheway นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ ลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ